สวัสดีครับ มาดูผลงานรอบเย็นนะครับ เป็น พระเครื่อง หลวงพ่อโมนะครับ ปี 20หลวงพ่อกวยหลวงพ่อเชื้อเสกนะครับ รุ่นนี้รุ่นเขาเรียกรุ่นตะเกียนะครับ ตะเกียเป็นคนจัดสร้างนะครับ หลวงพ่อโมปี 20นะตะเกียขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ ไปรับหลวงพ่อกวยจากที่วัดโคสิตารามนะครับ มาวัดจันทนารามนะ มาปลุกเสกพระรุ่นนี้นะครับ มีหลวงพ่อกวย หลวงพ่อเชื้อ หลวงพ่อจวนนะครับ หลวงพ่อสดหางน้ำนะครับ มีหลายองค์นะครับ รุ่นนี้ค้นหาประวัติ ง่ายนะครับ หลวงพ่อโม เหรียญหลวงพ่อโมปี 20 นะครับ ค้นหาใครจะค้นหานะครับ search ได้เลยฮะ เหรียญนี้เป็นเหรียญ ด้านหน้าเป็นหลวงพ่อหินนะด้านหลังเป็นหลวงพ่อโมนะครับ เหรียญประสบการณ์นะครับ มีประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะครับ เยอะจริงๆนะเหรียญประสบการณ์ ของจังหวัดชัยนาทเลยครับเหรียญนี้ รอยปั๊มตัดขยื่นนะครับ แต่ว่าสภาพพระสวยนะครับ ปั๊มขยื่นนะฮะ ธรรมชาตินะครับ มีการขยื่นของการปั๊ม ด้านหลังสวยงามนะครับ สวยๆเนี่ยขายอยู่เคยขายถึง 6,000 นะครับ 5,500 6,000 4,500 เนี่ย เหรียญนี้ปั๊มขยื่นเนี่ยเอา 3,000 บาทนะครับ เอา 3,000 บาท ทำไมขยื่นนี่ต้องมี 6,000 นะ ต้อง 4,500 5,500 เนี่ยต้องมีนะ แต่เหรียญนี้เอาเหรียญประสบการณ์แล้วกัน เอา 3,000 บาทนะครับ เอา 3,000 บาทเอาไวๆนะ ปั๊มครึ่งแล้วฉีกนะครับ ตัดมาครึ่งนึงแล้วฉีก สภาพเหรียญยังสวยสมบูรณ์อยู่นะครับ ใครหาเหรียญดีๆไว้ใช้นะครับ แนะนำเลยนะฮะ <coughs> ไม่ผิดหวังนะรุ่นนี้ แล้วก็รูปถ่ายนะครับ รูปถ่ายก็สร้างปี 20 นะ แล้วก็มีพระบูชาอีกรุ่นนะที่สร้างปี 20 นะ มีเหรียญกลมเล็กนะ มีปกนะครับ รุ่นนี้ รูปถ่ายบานนี้เป็น รูปถ่ายหนังไก่นะครับ รูปถ่ายหนังไก่ฮะ จะมี <coughs> ชั้นเคลือบรูปอีกหนึ่งชั้นนะ เป็น ผิวย่นๆนะ เรียกว่าหนังไก่นะ หนังไก่ก็จะหายากกว่ากระดาษฟิล์มนะ มีน้อยกว่า ด้านหลังก็เป็นหนังไก่นะครับ โดย ถ้าเจอด้านหน้าหนังไก่ ด้านหลังต้องเป็นหนังไก่ เอ้ยไม่ใช่ ด้านหลังก็ส่วนมากก็จะเป็นหนังไก่นะครับ ยกเว้นที่เจ้าของเอา หน้าหลังมาประกบกันใหม่นะครับ ว่าจะไม่ใช่ ส่วนมากแล้วถ้าเป็น มาแบบสมัยก่อนเนี่ยถ้าเขาเลี่ยมคู่กันมา ส่วนมากจะเป็นหน้าหลังหน้าหลัง หนังไก่คู่กันเลยนะครับ มีร่องรอยการ หดตัวของภาพนะครับเพราะว่าเป็นภาพตั้งแต่ยุคปี 20 นะฮะ น่าจะผ่าน แดดผ่านลมมาเยอะนะครับภาพมีการ หดตัวนะมีการกินตัว ของ กระดาษ หนังไก่นะครับ แต่โดยรวมแล้วสภาพนี้ถือว่าสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ ทั้งหน้าและหลังนะครับไม่มี รอยยับรอยย่นนะถือว่าเป็น รูปที่ใช้ได้เลยนะครับ เลี่ยมทองใช้ได้เลย รูปนี้สภาพสวยนะสภาพสวยเอา 4,000 บาทนะครับเอา 4,000 บาท ใครจะแบ่งบูชาก็ทักไลน์มานะครับ ID Line ACALLVETE นะครับ หรือค้นหาจากเบอร์โทรนะฮะ0967276947 นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ